เก็บเอาภาพวิวสวยๆมาฝากค่ะทุกคน ดูนะคะ ท้องทุ่งนาสีเขียว ท้องฟ้าก้อนเมฆเป็นกลุ่มก้อน ข้าวเริ่มออกรวงแล้วค่ะ บรรยากาศสวยๆเลยค่ะทุกคน เขียวขจีไปด้วย ทุ่งนาต้นข้าวนะคะ ที่กำลังจะออกรวง บรรยากาศบ้านนาเราก็จะประมาณนี้ละค่ะ วันนี้อากาศแจ่มใสเลย ใสไปทางร้อนนั่นแหละค่ะ นี่นะคะ พามาชมบรรยากาศค่ะ ท้องทุ่งนา นาข้าวนะคะ นาข้าว ข้าวก็เริ่มออกรวงแล้วค่ะ นี่แทงเม็ดออกมาสวยเลย อีกแค่อาทิตย์เดียวก็น่าจะเป็นพวงก้มแล้วนะคะ นาข้าวนะคะ นี่จะเป็นก้าวข้าวกขหก ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวกขหก สวยๆเลยค่ะ ต้นข้าวถ้าเราลงไปยืนคงจะท่วมหัว นี่ ข้าวสวยข้าวงามมาก กอใหญ่ นี่นะคะ บรรยากาศท้องทุ่งนานะคะ ทุ่งนาป่าข้าวนะคะ ก้อนเมฆสวยๆเลยค่ะ เอาบรรยากาศยามเที่ยงยามบ่ายมาฝากค่ะทุกคน นี่เลย ลมพัดมาเย็นวอยๆเลยค่ะ สวยๆ เห็นต้นข้าว เห็นภูเขา เห็นท้องฟ้า สวยงามเลยค่ะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ